The indulgence of our lives has cast a shadow on our world. Our devotion to our appetites betrayed us all. In apocalyptic plight, more destruction will unfold. Mother Earth will show her darker side and take her toll.
It's just another way to die. Left us with another way to die. It's just another way to die. Oh, can we repent in time? It's just another way to die. Oh, can we repent in time?
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือรายการ V เดเคเกมฮะ อันนี้ผมก็อยู่ในบ้านของผมฮะถ้าถามว่าผมสร้างกำแพงทำไม เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูการทำปืนใหญ่ฮะแต่อันดับแรกฮะเอ้ยไม่ได้ไปทำปืนใหญ่สาธิตดิดูเออทำปืนใหญ่ไม่เอาขี้เกียจเอออันดับแรกคุณต้องมีนี่ครับผม ก็คือไอ้แผ่นรองฮะนี่ครับ redstone ฮะ ที เอ็น ที แล้วก็แผ่นหินปัวปุ่มกดจะไป จะไปคันโยกก็ได้อ่ะแต่ว่าต้องมีพวกนี้และที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำอะโอเค อันนี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนะถ้าเป็นปุ่มกด redstone น้ำครับผม ก็คืออันดับแรกต้องวาง redstone ไว้ตรงแผ่นหินนี้ครับผม แล้วก็วางเรีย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 งมาถึงตรงนี้ครับผม โอเคครับ พอเมื่อวางเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับผม โอเคฮะเห็นไหมครับ แล้วต่อจากนั้นคุณต้องกดปุ่มซ้ายก่อนครับ เพื่อให้จุดชนวนในตัวพวกนี้ครับผม แล้วกดปุ่มขวาเพื่อจุดชนวนในตัว ที เอ็น ที ที่อยู่ด้านหน้าครับ ซึ่งเปรียบเป็นลูกปืนนะผม โอเคฮะ โอเคฮะมันก็จะเป็นแบบนี้ครับผม เฮ้ย creeper อ้าไม่อยู่แล้ว โอเคครับ หลังจากรอดจากไอตัว creeper มาได้แล้วครับ นี่ก็เป็น ฝีมืออย่างหนึ่งนะที่ ยิงจาก ปืนใหญ่มานะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวต่อไปลองยิงอีกลูกหนึ่งครับว่ามันเป็น เชี่ยงไรครับเช่นไรครับผม โอเคครับแป๊บหนึ่งครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็พร้อมจะยิงอีกลูกนะครับ โอเคครับผม โอ้ไปไหนโอ้โห ว้าวสุดยอดเอ็ดช็อตเจ้า แล้วก็ต้องจบรายการไปเพียงเท่านี้ครับ